ความสัมพันธ์เสี่ยตาพันพลุแตกที่ถูกจับตามองค่ะแม่งานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะเรียกได้ว่ากำลังก้าวสู่ตลกแถวหน้าของเมืองไทยก็ว่าได้นะคะได้รับการสนับสนุนดีจากคุณบิ๊กบอสตาปัญญานิรันดร์กุลให้ชื่อใหม่ว่าพันพลุแตกค่ะหลังจากเฝ้าดูงานแสดงมาได้สักพักใหญ่แน่ใจว่าฝีมือการแสดงเขาก็ไม่เป็นสองรองใครขนาดแก๊งสามช่าพันเนี่ยยังสามารถปะทะได้สบายๆจังหวะฮาไม่เหมือนใครลองได้ลงทุนปั้นขนาดนี้รับรองว่าหนทางเดินของพันเนี่ย บนเส้นทางในวงการบันเทิงก็คงดังไกลสมใจแล้วค่ะโดยทางด้านของคุณปัญญาเองก็ให้ฉายานามไปเลยนะคะว่าพลุแตกโดยเมื่อถามถึงความสัมพันธ์ของเขาและเจ้านายอย่างเสี่ยตาบอกเลยว่าเขาเองเป็นที่รักเอ็นดูของเสี่ยตาพอสมควรเลยละค่ะความรักของเขานั้นมีช่วงหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ตั้งชื่อให้กับทุกคนที่ผ่านมาอยากให้ทุกคนได้มีชื่อที่คนสามารถจดจำใน character คนคนนั้นได้สามารถบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนพันพลุแตกเองผมเฝ้าดูฝีมือเขามานานจนเห็นถึงความสามารถและพัฒนาการทางด้านการแสดงซึ่งเขามีมุกตลกมาสอดแทรกตลอดเวลาที่มาของคำว่าพลุแตกความหมายดีหมายความว่าความโด่งดังความสว่างไสวพลุมันมักจะจุดขึ้นมาเฉลิมฉลองกันในงานเทศกาลจุดที่ไหนก็มีคนแห่แหนมองกันที่นั่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่คุณปัญญาเปิดเผยค่ะ